ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า เอาค่ะ วันนี้มาทำอะไรที่ตลาดคะ
มาหาอาหารให้ปู่ครับผม
อ่า
หาให้ปู่ยามเย็นครับผม
อันนี้ชูชิ
ชูชินะครับผมชูชิ ปูเอิญบ้างเลยก่อนชูชิ
อะไรนะ ปูปูเรียกว่าไงนะเจวัน
เจวันซูชิ อิซูบิชิ
เออไม่รู้
ชิชิเอียงอะไร
ซูชิ อันให้ไปแพ็กกันนะ
จากกำลัง จ้าเสี่ยเอกก็กำลัง กีบชูชิหรืออาหารเย็น ไปฝาก ปู่นะคะ หรือไปถวายให้ปู่ตอนเย็นๆนะคะ
ครับผม ถ่ายเรื่องบรรยากาศตั้งกันครับผม
จ้า วันนี้เอากี่กล่องคะวันนี้
เอาสองกล่องครับผม
วันนี้ชูชีสองกล่องนะคะ
อาหารแรงปู่ ปู่ฉันแล้วฮะต้องกิน
จ้า ปู่ฉันแล้วลูกทีมหรือลูกศิษย์ค่อยกินที่หลังนะคะ อ่า
เอาอะไรเนี่ย ที่บอกแต่ สลาย
เออมาก
เออมากาวตักสลาย อ้าวลบ ลบลบนะเจ๊
อืม
ไม่ถึงหมดละ
ค่ะนี่ก็เป็นทีมงานของคุณวันและเสี่ยเอกนะคะ
ครับผม
คน
ยิ้มเรารวยกำลังซื้ออะไรบ้าง
ซื้ออะไรบ้างคะพริก แตง
ก็จะตำแตงกินน้ำแซ่บ
คือปากกาไปขาดไม่คู่ครับปากกาเนี่ย
เดี๋ยวเรา
จ้า
ไปเอาหอยนาก่อนบ่
หมดแล้วเนาะ เดินกลับ
เดี๋ยวเขาก็ไป
เอาแม่งทอดบ่เอาแม่งเสียบบ่นี่นี่แม่งทอดมาเบิ่งด้วย
ท่านได้ทอดท่านได้ทอด
เดี๋ยวมาเบิ่งสิพาชวนให้เบิ่ง
ครับผม
จ้าไปดูแมลงทอดนะคะ
คนรวยแล้วต้อง บ่คือยังบ่คือบ่คือยังเฮาดิเฮา
ทอดง่ายบ่เนี่ย
โอ้ยกำลังจิตตั้งของแล้วแล้ว
อืม
ทอดง่ายเนาะมาแต่เว้นโอ้ยเห็นว่าก็บ่นั่นกันน้อยเนาะ
ฮะ
เดินรอบไปดู
ขายได้ป่ะ ไปถ่ายได้อยู่นะบ่มีงานเนาะ
ก็เดินตลาดด้วย
เออ <laughs> ทารุณแต่คนก็พอแล้วนะคะ คือแมลงนะคะ
ได้มันนั่นนะมันเลยพวก
ร้องเจี๊ยบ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 
เดี๋ยวยังรอกัน
น้องจิ๊ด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 
บรรยากาศด้วยครับผม
จ้ะบรรยากาศอาหารตอนเย็นๆนะคะ
โอ้สมผัส
มีแจ่วนี่
อันนี้แก้วครับแก้ว
เปิดเลยค่ะเปิด
อันนี้ยังจ้ะปลาร้า
ปลาร้าตัวจ้า
ปลาร้าเป็นตัว
อันนี้เพราะว่ามันมีเกียงผักชีเด็กแล้วเอาเน่าบ้านๆไป
เอาผักดองแล้วค่ะเนาะนี่เนาะเอาผักดองนี่เนาะ
อันนี้สิบห้าอันนี้ยี่สิบ
อันนี้ใส่แมงดาวค่ะ
อันนี้ธรรมดา
ธรรมดา
อันนี้แมงดา
ก็
ทำยังดาถึงทำนี่
อันนี้ซุปธรรมดา
ประเด็น
อืมกิน
ซุปปูซุปปุ้ยปลาร้า
เอาไหนมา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 
อันนี้ซุปแมงดา
เอาได้เอาซุปแมงดาดิเนาะ
อืม
เอาซุปแมงดา
มันจะจำมันจะจ
เอาไปถุงถุงหน่อยก็จะทำไม
เอา
โอ้อันนั้นได้กินปลาร้า
ให้ไปถุงละ
สำลัก
ค่ะเพราะว่า
สองถุงอะไร
บอกแม่บอกว่าไม่ให้กินปลาร้าค่ะ
ผมแม่บอกไม่ให้กินปลาร้า
นี่ดังกูมีเดี๋ยวยังมาบอกอีกมันดิ
เออ
ซุปธรรมดาเป็นมั้ง
จ้า
มันมีสุกธรรมดาสุกธรรมดา
พออีแม่
เนี่ยเนี่ยซุปอันนี้
เจ้สุกดาสุกบดา
อันนี้เอาไหมก่อน
ปลาร้าเป็นตัวตัว
อันนี้อะไร
นี่นี่อันนี้เป็นตะ อันนี้แมงดา
จ้าเอานี่ละตอนแมงดา อันนี้ผักดองเป็นยังไงเนี่ย
ดาบ่
เป็นแล้วจ้าเห็นเศร้านี่ก็ต้องแซ่บอันนี้ยี่สิบอันนี้สิบห้า
เอาอันนี้นะมันบอก
ำแต่ว่านี่นั่นเสียคือเจ้าอะไร
อันนี้อันนี้
ไล่ไล่
ยี่สิบเนาะ
จ้า
ตัวแรกไล่ไล่คือเจ้าอะไร
สองถุงกันหนึ่งเนี่ยเหรอ
เออลอยเดียว
ร้อยเดียว
เอาไปเอาพวกนี้
ไปคุณนิรันดร์เร็ว
รอเลย
เขาเจ้าว่ากล้าซื้อเขาซื้อให้ไปเอา
ไปงานบุญ
อย่างล่ะ
ไปไปซื้อให้ไปเอา
ใช้เสียไล่
เขาจ่ายเงินให้บอกว่าเดี๋ยวเขาจ่ายให้ไปย่างไป
ใช้สวยอยู่เจ๊แตงโมกับไปสลัด
ไปละ
อันนี้เนี่ยจ้ะสมเนื้อก็แซ่บแล้วนะ
เอาเอาถุงมาสองถุง
ตามติดคุณวันจ่ายตลาดค่ากับข้าวให้ปู่นะคะ
ทุกได้แล้ว
เดี๋ยวเนาะ
อันนี้บ่ค่ะ
จ้าเป็นเท่าไหร่คะเออขายได้ว่า
ได้ไก่นะคะ
ไก่ครับผม ไปให้ลูกน้องลูกน้องรออยู่บ้านเยอะเลย
เอาอันนี้เลย
เรื่อย
อันนี้ทำไมเอาไปแกะตัว
เขียว
คือบอก
ร้อน
เอาเราถามผู้ขายเอาของสอง
เอาไปขอเลยครับ
จ้ากำลังเออคุณวันกำลังเดินจ่ายตลาดซื้ออาหารให้ปู่นะคะจ้า
คลิปอย่างเดียวจัดไป
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ